อาเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้อง คนสารคาม วันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกแปด มาซาแน่เนาะพี่น้องงวดนี้เพราะว่าเลขเพิ่น เลขเพิ่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สิบหกกรกฎาคมเลขเพิ่นหลุดบ่มีจักตัวเด้อพี่น้องเด้อ คนสารคาม ส่วนเลขวินมีแต่ซีตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเลขวินของเพิ่น มีแต่ซีตัวเดียว บ่เขาเนาะพี่น้องบ่เขา เพิ่นเด่นเจ็ดกับบ่เขาบ่มีมาพี่น้อง ส่วนเลขวิ่งคนสารคามเพิ่งหลุดเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลขมันออก เห็นบ่ เลขบนมันออกกัน สองสี่เลขล่างออกสองหก บ่เขาเลขวิ่งเพิ่นมีสี่ตัวเดียวนึงพี่น้องนี่ เลขวิ่งของเพิ่นมีสี่ตัวเดียว หลุดเด้อพี่น้องเด้อเอาไหมพี่น้อง เอา เอฟ ซี พี่น้องท่านใด อยากได้แนวทางเด็ดๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขากลุ่มมาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทักมาในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้แนวทางอันเก่งสยามนี่ อยากได้แนวทางเก่งสยามเด้อพี่น้องอันนี้คืองวดที่แล้วได้อนี่ งวดที่แล้วอันตัวเดียวหกเด่นหกมาแน่ ส่วนจับคู่กับเข่าสองหกตรงๆได้พี่น้องเห็นบ่ ถ้าพี่น้องอยากได้ให้ทักมาใน ให้ทักไล่มาได้พี่น้องเด้อ นั่นแหละอยู่ผนังนั่นไล่ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้แนวทาง ไก่เขามาดิจอจันเขามาดิ เลขมันก็สองบนสองล่างเนาะพี่น้อง เหมือนวันที่หนึ่ง หกแปด เลขวินของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ห้าเก้าเพิ่นให้ เลขวินหาตัวได้พี่น้องเพิ่นให้มาหาเลขวินหาตัว แต่เพิ่นให้มาใหม่ๆ แต่เพิ่นให้แต่เพิ่นแต่เพิ่นให้มาใหม่เพิ่นให้สี่ตัวเนาะพี่น้องเลขวินไหม มันนี่ให้มาหาตัวให้มาหาตัวมาสามงวดล่ะ แต่กี้แต่ก่อนให้แค่แค่สี่ตัว บนล่างได้อพี่น้องได้อบนล่างเพิ่นบ่ได้ปักหลัก หก หกกับสาม เพิ่นจับให้สองตัว ถ้าพี่น้องมักหากับเก่าก็จัดได้เด้อ เพิ่นเน้นที่สาม เพิ่นเน้นสาม บ่แน่ได้อพี่น้องเลยหกอาจสิเรียนซ้ายอีกเด้อ มาหางวดหกงวดก็มาได้อีก อย่าประมาทเด้อหกก็ได้มาได้ หางวดหกงวดก็มาได้คือกัน แต่ว่าเพิ่นเน้นที่สาม สามห้า สามเก้า สามศูนย์ เพิ่นจับแต่สามแล้วพี่น้องเพิ่นมันเน้นสาม งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสามคู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นตัวกัน หกเก้านี่เป็นตัวกันของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นจับแต่สามล่ะพี่น้องตัวหกเก้านี่เป็นตัวกันแล้วแต่ว่าอยู่ในชุดเลขวินที่เก้านั่น ทุกงวดเพิ่นก็จับให้แค่สามคู่ถ้าพี่น้องมักหกก็หามา กับวินเอาอยู่นี่หรือว่าหกสามหกศูนย์เลยเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าหาศูนย์ หรือว่าศูนย์เก้าสี่เฮาก็จับเอาวินเอาอยู่ในเลขวินของเพิ่นนั่น อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อวันงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย ใกล้เข้ามาจอจันเข้ามาล่ะ โค้งสุดท้ายล่ะ คนสารคามเลขวินของเพิ่นนี่ หกสามศูนย์ห้าเก้านี่เพิ่นให้วิ่งหกกับสามเพิ่นเน้นสาม สามห้าสามเก้าสามศูนย์แล้วก็ หกเก้าถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็จับเอาวินเอาอยู่ในนี่ หรือว่าห้าหก ห้าเก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้าศูนย์เก้าสี่เขาก็ให้ว่าวินละไปให้พี่น้อง คันบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็วินเอาอยู่หั่นล่ะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดหาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพาน ขอบคุณคนสารคามไม่หลายครับผมเอาโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม